บริษัท ซีพีแรม จำกัดผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทานของไทยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหาร เพิ่มขีดความสามารถอุตสาหกรรมอาหารด้วยอาหารแห่งอนาคต จุดเปลี่ยนประเทศไทย ภายใต้ตราสินค้า VG for Love อาหารสำหรับผู้บริโภคที่มีการบริโภคพืชเป็นหลัก ครบ 5 ประเภทรายแรกของไทยค่ะ
ไทเฟกอันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าวันนี้กลับมาแล้วครับ คนทั้งโลกก็เข้ามาดูงานของเรานะครับ ปีนี้ก็เราแสดงให้เห็นนะครับแต่หลายคนก็ยังไม่เคยได้เห็นที่เราแสดงก็คือเรื่องของตัว plant based diet เนี่ยนะครับเป็นอาหารที่เราเรียกว่าการบริโภคพืชเป็นหลักนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเรา launch มาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ 2 ปีที่ผ่านมาก็เจอวิกฤตอย่างเงี้ยนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักแต่วันนี้เปิดหูเปิดตาเลยนะครับ คนมาดูแล้วจะเห็นว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าเมืองไทยเราอุดมสมบูรณ์แล้วเราสามารถทำอาหารกลุ่มหนึ่งขึ้นมา คือกลุ่มที่เรียกว่าบริโภคพืชเป็นหลักนะครับ plant based diet เนี่ยทำให้เรารักษาโลกเราในใบนี้ได้มันจะไม่เกิดคาร์บอนมากขึ้นจากการเลี้ยงสัตว์นะครับ ถ้าเราประชากรคนมากขึ้น บริโภคมากขึ้นแล้วยังต้องการเนื้อสัตว์มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับเราก็ต้องปลูกพืชก่อนแล้วเอาพืชมาเป็นอาหารสัตว์ แล้วสัตว์ก็ต้องเลี้ยงยาวนานบางทีก็ 6 เดือน 1 ปี มันก็จะมีสิ่งที่เป็นคาร์บอนเข้ามาออกมาจากการเลี้ยงสัตว์นะครับ ถ้าเราแบ่งมากินพืชบ้างนะครับ มันก็จะช่วยรักโลกนะครับ โลกใบนี้ก็จะทำให้เรามีความยั่งยืนนะครับ ก็ปีนี้เราแสดงตัวนี้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นนวัตกรรมใหญ่อย่างหนึ่งเลยครับ
นับเป็นการตอบโจทย์สังคมไทยและทั่วโลกที่ขณะนี้มีแนวโน้มการบริโภคอาหารที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพ พร้อมร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมให้เกิดความสมดุลตลอดห่วงโซ่อาหาร เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ซีพีแรม จึงได้พัฒนากลุ่มสินค้าออกมาตอบสนองความต้องการของทุกคน ซึ่งจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ